ZTV.
สวัสดีครับผมปาล์ม วิชาธรครับวันนี้ผมอยู่ที่ The M.O.V.E by Honda ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยครับผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตยนตกรรมแห่งโลกอนาคตกัน ว่าเขามีอะไรมาจัดแสดงโชว์บ้างที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าวัยรุ่น 90 งานนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับไปชมกันเลยครับ และนี่เลยครับไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าห่างหายไปนานนะครับตอนนี้เขากลับมาแล้วครับกับ Honda Prelude Generation ที่ 6 ครับด้านหน้านี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเขามีความสปอร์ตลงตัวมากนะครับรวมถึงไฟหน้านะครับกระจังหน้าที่ออกแบบให้มาสอดรับกันอย่างดีนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยก็ให้มาจัดเต็มนะครับไม่ว่าเป็นเซ็นเซอร์ก็ยังมีมาให้นะครับล้อแม็กนะครับสีดำสปอร์ตลงตัวนะครับมีความเป็นดำเงานะครับพร้อมคาลิปเปอร์สีน้ำเงินนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับมากับยางขนาด 235 40 R19 ด้านข้างนะครับดูเลยนะว่าเส้นสายแล้วมีความเป็นสปอร์ตมากนะครับนี่ดูนะครับเสา B เสา C นี่มีความลาดยาวขนาดนี้เลยมีความ aerodynamic พอสมควรนะครับแต่ว่าเสา A ก็จะมีความนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับด้านข้างก็จะมีโป่งอ้วนๆมานิดนึงที่เสริมความเป็นสปอร์ตนะครับมือเปิดนะครับเป็นแบบเรียบไปเลยนี่ เป็นแบบเรียบนะครับถ้าหากจะเปิดต้องกดขึ้นมานะครับ มันจะเด้งออกมาแต่ถ้า ในลักษณะที่เราล็อกไว้นะครับมันก็จะเรียบไปแบบนี้เลยถือว่าการกลับมาของเจ้า Honda Prelude ครั้งนี้นะครับสร้างความแปลกตาอย่างมากเลยนะครับ Prelude ตรงนี้ซึ่งเราจะเห็นในซูเปอร์คาร์หลายๆค่ายนะครับที่จะใช้สัญลักษณ์ที่จะฝังไว้อยู่ด้านท้ายแบบนี้นะครับไฟท้ายก็เป็นแบบแนวยาวเลยนะครับเป็น light bar ยาวๆเลยนะด้านหลังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถสปอร์ตที่ปรับเบาะได้ด้วยนะครับแบบ 60-40 นะนี่เขาพับอยู่แล้วถ้าหากจะกดปิดก็ต้อง ดึงลงมาอย่างนี้เลย แล้วก็ปล่อยลงไปเลย ที่เติมน้ำมันนะครับเพราะรถคันนี้เป็นพลังงาน eHEV นะครับหรือว่า Full Hybrid นั่นเองนะครับและนี่คือขุมพลังของเจ้า Honda Prelude นะครับ eHEV นะครับมากับเครื่องยนต์ 200 แรงม้า 315 นิวตันเมตรให้อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่มีเครื่องยนต์ที่แรงนะครับแรงบิดดีที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยครับภายในของเขานะครับมีความเป็นสปอร์ตพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะที่โอบกระชับนะครับรวมถึงพวงมาลัยที่มี Paddle Shift Paddle Shift ที่นี้ครับเขาเรียกว่า S Plus Shift นะครับซึ่งเป็นการจำลองเหมือนการเปลี่ยนเกียร์นะครับต้องบอกเลยว่าเขาจำลองถึง 8 speed ด้วยกันนะครับการเปลี่ยนเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ D N R P นะครับแล้วก็โหมดการขับเคลื่อนก็มีมาให้นะครับผมเชื่อว่าคนที่ซื้อรถไม่ได้มีความคาดหวังในการที่จะนั่งเบาะแถว 2 อยู่แล้วครับเบาะสำคัญก็คือคู่หน้าคู่นี้ครับ เลขหนึ่งไฮไลท์ภายในงานครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมเลยครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า A segment นะ ต้องเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Super EV Concept มีการ wrap สติกเกอร์มาให้ดูเป็นรถไฟฟ้าสมัยนิยมนะครับ รวมถึงในการตกแต่งมันจะเป็นล้อแม็กนะครับ ลงตัวมากเลยนะครับ มากับยางนะขนาด 0545 ขอบ 16 นะครับ เป็นรถไฟฟ้า EV Concept ขนาด 5 ประตูนะครับ เป็นรถที่น่าสนใจมากนะ ถ้ามาใช้ในบ้านเราจริง เปิดจำหน่ายจริง ผมเชื่อว่าจะมีคนที่ชอบแน่นอน เพราะเขามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองนะครับ ไฟท้ายไฟหน้าก็เป็นแบบ LED นะครับ ในขณะที่รถเขาไม่ได้ใหญ่มาก แต่เขาก็ยังทำให้ดูมีความเป็นสปอร์ต มีความบึกบึนในตัวนะครับ ก็ถือว่ารถไฟฟ้าคันนี้นะครับ Super EV Concept ถ้าเปิดจำหน่ายจริงในบ้านเรา หรือว่าจำหน่ายที่ต่างประเทศนะครับ และนำเข้ามาในบ้านเราผมมองว่ารถคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ และหนึ่งไฮไลท์ของเราเลยครับนั่นคือเจ้า Honda CUV-E ครับซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และความพิเศษของเขาคือเขามีแบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับที่สามารถ swap ได้ไวเพียงแค่ 1 นาทีนะครับนี่ผมเปิดให้ดูนะเขาจะมีแบต 2 ลูกในนี้นะครับนี่ถ้าแบตหมดนะเราสามารถเปลี่ยนได้ไวภายใน 1 นาทีนะครับและชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกลถึง 70 กิโลนะครับแล้วเขายังมากับหน้าจอ Honda Road Sync นะครับที่แสดงผล 7 นิ้วนะครับจะมีโหมดการขับเคลื่อนครับไม่ว่าจะเป็น Eco Normal และ Sport ด้วยนะครับแล้วเขาจะบอกระยะทางที่วิ่งได้ด้วยนะครับรวมถึงจุดชาร์จไฟที่อยู่ใกล้ๆเขานะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าแบตเราจะหมดนะเราสามารถเปิด map นะครับแล้วก็ขับไปชาร์จ ขับไป swap ได้เลยภายใน 1 นาทีเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งวิ่งได้ไกลกว่า 70 กิโลเลยนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆครับและตอนนี้นะครับเขาก็ปล่อยเช่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับปุ่มตรงนี้ก็สามารถ control ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับฟังเพลงดูทริปต่างๆ รวมถึง map ในการเดินทางนะต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆครับถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ swap แบตไวภายใน 1 นาทีครับไป เป็นไงบ้างครับกับยนตกรรมแห่งโลกอนาคตที่จัดแสดงโชว์ภายในงานนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะผมบอกเลยว่าต้องรีบมานะครับเพราะมีการวนยนตกรรมมาโชว์กันอยู่ตลอดครับที่สำคัญนะครับเข้าชมฟรีด้วยที่นี่เลยครับตึก M Glass ครับศูนย์การค้า M Sphere ครับมากันเยอะๆครับมาดูยนตกรรมแห่งโลกอนาคตกันครับ